ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี แมวบอบงกรุบกรุบเคลียครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมาที่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาของผมเองนะครับ ก็คือบ้านสวนนั่นแหละครับ บ้านสวนร่มเกล้า ก็ได้ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ อาจจะเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะผมก็ สร้าง ความสุข ความบันเทิง อันไหนที่ มีสาระหรือไม่มีสาระก็ ให้ทุกท่านเลือกเอาอันที่มี สาระไปแล้วกันนะครับ วันนี้ ได้ให้อาหารปลาเสร็จค่อนข้างจะน้ำเยอะมากเลยครับ ฝนตกหนักหลายวันแล้วครับ สองสามวันแล้วที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เห็นใส่เสื้อตัวนี้ก็ พอดี ผมก็เป็น เอฟ ซี ของพี่จอนนี่นะครับ จอนนี่มือปราบอยู่อุบลราชธานี อชอบอการใช้ชีวิตของพี่เขานะครับ ผมก็เป็น เอฟ ซี ของเขาเหมือนกันติดตามของเฟซของพี่จอนนี่นะครับ มีโอกาสก็อยากจะ ไปหาพี่เขานะครับ ไปศึกษาความรู้ การทำธุรกิจของเขานะครับ ก็คือ อ เราต้องกล้าทำเหมือนพี่เขานะครับ พี่เขาค่อนข้างจะเก่งมากครับ ผมเป็นคนที่ติดตาม บุคคลที่ สู้ชีวิตอยู่แล้วครับ แล้วก็ฝากถึงน้องๆที่ กำลัง เดินทาง มาใน ว่าจะเส้นทางรับราชการหรือเส้นทางการทำมาหากินนะครับ ก็ขอให้ ยึดมั่นในความสุจริตนะครับ ทำความดีเอาไว้ซื่อตรงต่อหน้าที่ ทุกอย่างมันก็จะลุล่วง ไปด้วยดีนะครับ เมื่อฟ้าเขาลิขิตมาให้เราเป็นแบบไหน อะไรก็ขวางไม่ได้นะครับ ถ้ายึดมั่นในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับ ผมก็นี่แหละครับบรรยากาศที่ทุ่งนาฝั่งนู้น ที่ผมได้มีโอกาสได้ซื้อ ตากับยายไว้นะครับ ผมไม่ได้ทำนา ผมปล่อยควายเลี้ยงไว้นะครับ กะว่าจะทำปีหน้านะครับ นี่ครับฝั่งนู้นน้ำค่อนข้างจะท่วมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ปีหน้าผมจะทำนาตรงนั้นนะครับ ค่อนข้างจะคิดว่ามันน่าจะดีนะครับ เพราะว่าควายวัวควายผมได้ ขี้ไว้เต็มทุ่งเลยตรงนั้นนะครับ กะว่าจะรอทำปีหน้า แล้วก็ ด้านนี้ จะเป็น ต้นไม้ผักสวนครัวให้อยู่บริเวณรอบๆสระนะครับ แล้วก็ แบ่งพื้นที่ไว้ต่อเติมกระท่อมให้ให้ใหญ่ เผื่อ แขกหรือพี่ๆอยากมานั่ง มานั่งเที่ยวมานั่งชมวิว มานั่งพูดคุยกันศึกษาความรู้กันก็มา มาได้นะครับ แล้วก็ <coughs> สามารถสอบถามได้นะครับในในบางสิ่งที่น้องๆอยากจะ เข้ารับราชการเป็นทหารเกณฑ์หรือเป็นนักเรียนนายสิบนะครับก็ พอจะให้ความรู้พอจะแนะนำได้นะครับว่าเส้นทางไปแบบไหนมาแบบไหนส่วนผมก็ไม่ได้โรยมาด้วยกลีบดอกไม้นะครับเส้นทางมาจากพลทหารเหมือนกันนะครับก็เติบโตมาเรื่อยๆ จนได้มาเป็นจ่าอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้า แบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วนแล้วก็จัดสรรปันส่วนให้ คงที่เราจะทำอะไรตรงไหน สร้างอะไรตรงไหนแบ่งให้เป็นกิจจลักษณะนะครับบางคนก็คิดว่า ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่ก็ ศึกษาความรู้กับคนที่เขาทำมาก่อนนะครับโดยที่เราไม่อายเราสามารถไปสอบถามความรู้เขาได้ว่า พี่ครับพี่ทำแบบนี้ทำยังไงใส่ปุ๋ยข้าวใส่ข้าวพันธุ์อะไรปุ๋ยอะไรในเมื่อ เขาทำผ่านมาก่อนนะครับเราก็ต้องไปศึกษาเขา ผมก็ยังไม่ได้เก่งมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยัง พอที่จะทำได้พอที่จะบอกน้องๆได้นะครับที่เดินหลงทางผิดอยู่นะครับให้เข้ามาอยู่ในกรอบ อันเป็น ที่มีผลประโยชน์ มีผลประโยชน์นี่คือผลประโยชน์โดยการที่เราทำเองนะครับ ไม่ใช่ไปหลอกลวงใครนะครับเราสร้างด้วยตนเองเรามีผักสวนครัวตะไคร้มีมะนงมะนาว ผมปลูกต้นกล้วยปลูก ต้น มะขามต้นขนุนต้นมะม่วงก็ปลูกไว้ในยามที่ ผมอายุมากนะครับผมก็ยังสามารถ มาใช้ส่วนนี้นะครับมาเป็นที่พักผ่อนของผมได้นะครับผมก็จะวางแผนไปตั้งแต่ตอนนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตผมก็จะอายุยืนเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงตลอดไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับในช่อง YouTube ผมก็มีนะครับ ช่องหนุ่มสุรินทร์นะครับก็เป็นช่องที่ผมขาย อุปกรณ์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถ รถอีแตนรถหกล้อนะครับก็ ฝากพี่ๆช่วยดูด้วยครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับช่อง เฟซบุ๊กส่วนตัวก็จะเป็นช่องทำคลิปเรียวบ้างทำ เกษตรบ้างนะครับแล้วก็ การทำงานในหน้าที่ของผมผมก็จะโพสต์เป็นบางครั้งนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ